ตอนนี้กำลังจะเริ่มแห่ ต้นบุญนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะครับเอ๊ะครับเราติดต่ออ่ะ ฮะ
จะมา
ฮะ
มาจะมาที่ต่อเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปยังก่อนไปยังไปยัง
ตอนนี้กำลังเริ่มแห่ เราเรามาดูบรรยากาศที่บางบู ตัวแค่บ้าชาโคชาว่านะ ไปแห่ร่าอะไรจำได้สิ
ชาโคเนาะ แห่โต๊ะคู่เนาะคือแล้วเนาะบ่บาตะไคร้แท้ก็จะคือชนะบาวิสันดูบาชิแกเนาะคือเรื่องโมปาบูแบบว่าที่พี่พูแต่ในนี้ไม่ได้คือละช่วย คนรอเนาะเวลาแต่ชีวิตตอนแล้วมาบูดาเนาะเวลาชีวิตตอนแล้วมาบูดามาวิสเล กับเขาสุมาวิสันดูบาคือเรื่องเราพูดเราแบบแล้วไม่รู้กินเงี้ยกินเงี้ยมหาตรีกินนี้ มาบูดาและตาซื้อสุชาดาบาสมุนเลสาราบาชาเราเขาไปแต่แล้วพูดจูในนาตนอเดินขึ้นนี่แล้วบ้านเนาะ เดี๋ยวโมนะเดี๋ยวโมหรือเปล่ามาเราเที่ยวเนาะจ้าเนาะ บูดาบาราบาราโคเนาะ
โอเคจะชาคู่หน่อยจะชาคู่ ชาไปดาลีเปิดดาลี ก็เราว่าอ่าบรรยากาศเป็น บาดตัดต่อจะเนี่ยแล้วเนาะก็เราถ่ายปุตตอปุตตอ จะมีการรำดาบ ก็แกนาแกนาปฏิแกนาซิ ติกละทุปานะแกนา อืม ก็ชาโคเราจะเก็บมาชาโค เออ ก็อเมริกา
อ่าคนนี้เราทานในปุ่มเนาะเขาจะกับพระเนาะ พมมาจาโลกาธิปติสหปฏิการอัญชลีอธิวรังปัญญาตถาสันติทาสตาปาริชกาชาติกา เทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปาชังราธนาพโน มา
เฮ้ยเฮ้ยกันหรอ เมื่อ มันก็นำหรอ เด็ดแต่นับเลยเหรอ เด็ดแต่นับเลยเหรอ เฮ็ดแต่เลยนะหรือ เสียดายบ่ เห็นเหมือนอุทานดิเลย ตอนนี้ดูบรรยากาศ บรรยากาศ จะตาวิเลยจะตาวิเลย วิเลยเออ อยู่กับมันเจ้าคนแล้วพวกที่ ถ้าก็เราบรรยากาศนี่ จะได้แทบบรรยากาศ ดูบรรยากาศสักหน่อย ดูบรรยากาศเจ้าละ เนี่ย บาบาราระเนาะไปแห่พระ โอ้โห เนื้อ เนี่ยมีมันอะไร ที่ก็บรรยากาศชี้แจงพอละ นี่ก็ในเลขาเลขาจอตอ จอตอเลอ
ลูกของมุนลูกของมุนอยู่ที่ไหน
ไม่ได้
ลูกของมุนอยู่ที่ไหนมาตู้เด็กกี่เลย ลูกของมุนลูกของมุนอยู่ที่ไหน ลูกของมุนอยู่ที่ไหนมาตู้เด็กกันเลย
อืมเลย มัน
เดี๋ยวนั้นจะถ่ายรูปไปด้วยครับคุณป้า คุณป้า
เราไปละมานั่งกว่าเราบรรยากาศไป
แล้วตู้
ยี่เกละ พอดี แล้วสับเลยคี ฮะ แท้กว่า อีกละแท้โอละ กูก็ กูก็ที่ปลดโดโบเมโลคี เนี่ยแท้ผือ แท้ผือดีกว่า อ่าจะแท้กว่าอี อ่ะยอแสนบอพลาว่ะพลาโดชี เออจะปากเกดอ่ะตัวกว่าจะเล็กกีดอ่ะ ว่า ว่าแท้แหละ เออแท้แหละ เรียบร้อย เดี๋ยวเท เทวัยรุ่น ฮะ แค่ เออ แค่เลยที่แค่เลย แม่ เรียบร้อยเรียบร้อย เกี่ยวที่ ทุกคนจะเลยกี่แล้ว ทำมากี่แล้ว ให้ความพาที่มึงอะไรปาชิแก สารุ สารุหรือ หรือละเทโมโชโคเร ทุกคนโมโชโคเรแล้วไอ้ ฮะ เทเบ รู้ บ่บ้าอะไรเลยเด่นได้ค่ะ ปะปะ พอเขาแล้วออกภาษาเขา เขาออกภาษาเขา จะบาเกเนาะ จะได้วีเลยละเออ เออสุบลุเคีย แล้วแต่ในคี ฮัลโหลเออมีเลยเออ อ่ะลาดอกพามาหาเนี่ยได้แล้วเนาะกะ ที่สี่ได้แล้วเนาะกะ แต่ในขีนี้ประเดี๋ยวก็มาหาได้แล้วเนาะกะ เออมี โอเคอันนี้เดี๋ยวตัวก็จะเขียวเดี๋ยวสาธุสาธุ ก็ทำไมกัน อันนี้ล่ะ